นี่พี่น้อง นี่คือผักที่เฮาล้างแล้วเนาะ แล้วก็ปีกเป็ดเนาะพี่น้องนี่ พี่น้อง ไป เอาลูกชิ้นลงเนาะพี่น้อง ทางนั้น
เอาเรื่องเอาบ่วง
มาเด้อพี่น้อง <laughs> หม้อนี่ไฟดับ แต่อีโต ฟิวขาด หม้อใส่ไฟแฮงนะพี่น้อง ฟิวขาดเลยเด้อ
ผสมต่อลงมาอยู่
สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะซุ่มแซวอีกแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ เห็นหน้าสาวแหล่กับทีมงานซุ่มแซวแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สาวจอยฮ้อง เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป มีป๊อกเป็นมือกล้อง โอ้ ทีมงานเฮา มาพี้ มาพี้ <laughs> มื้อนี้ซุมเพิ่นนั่นชวนเฮ็ดจุ่มจีนเนาะพี่น้อง คึดอยากเนาะ เพิ่นก็เลยพากันออกเงินกันซื้อเครื่องมาเฮ็ดอยู่เฮือนเนาะ มันจั่งได้กินหลายเนาะพี่น้อง มีลูกชิ้น
สบายดี ขอตูดเด้อมื้อนี้เด้อ
มีลูกชิ้น แล้วก็มีเส้นร่อน แล้วก็ปีกเป็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง กับพวกน้ำจิ้ม ส่วนสิพาเฮ็ดจุ่มจีนหรือว่าจุ่มเสฉวนเนาะพี่น้องก็จะเอิ้น
กินอะไร กินจุ่มจีน
เห็นเนาะพี่น้อง มีผักพร้อมเนาะ
เจ็บบ่ โอ้ย
เฮ้ย
เต่าเต่านั่น
มาพี่ มาพี่ ทีมงานท่านน่ะพี่น้อง ตาบอดนี่นะ พ่อลูกอ่อน พ่อเฒ่าอีคิวนะ เป็นคนไปซื้อ
ฝนก็ตกเป็นยังเว้ย
คนปักษ์ใต้ได้อันนี้นะ
น่ะ เมียในคู่น่ะ
เพิ่นมาแต่เวียกเนาะ เพิ่นก็เลยแวะซื้อมา ชวนเนาะ เมียเพิ่นอยากพี่น้อง เพิ่นก็เลยชวน
ไอ้บอยอีคิวซื้อข่อยนี่เป็นรอซื้อ
เออ ไปกับสาวจอยพี่น้อง จุเพิ่นมาแต่เวียก เพิ่นก็เลยแวะซื้อเนาะ
โยให้กันซื้อกันซื้อบ่เป็น
ส่งส่วนกันซุ่มแซวพี่น้อง กินกันหลายๆคนมันจั่งแซ่บเนาะ ซุ่มแซวแหละบ่ได้ไป เพิ่นก็แวะซื้อมา เออ
ไอ้เตอร์
คือเพิ่นถามว่า อยากกินจุ่มจีนได้เมียเพิ่นแน่เนาะ เมียพ่อเฒ่าอีคิว แม่เฒ่าอีคิวมันอยาก ชวนกันเฮ็ด เอาซื้อมาว่ามาเฮ็ดกินนำเดียวกันเนาะ ซื้อมาหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้อง นี่นะ บ่อึด <laughs> เอาขั้นตอนแรกเฮาก็สิมาหาล้างผอกล้างผักก่อนเนาะ เฮ็ดไว้พี่น้อง
เพื่อสิได้กิน
เพื่อสิได้กิน
ชั่วโมงหนึ่งได้กินอยู่บ่
ถ้าทีมงานมาครบเฮาก็จั่งเฮ็ดบัดเดียวเลยเนาะ ลงเฮ็ดกินบัดเดียว มาพี่น้อง สาวแหล่สิมาล้างผักถ้าเนาะ มีแต่อันนี้ ปาดก้นออกก่อน ทีมงานเฮาบางส่วนเพิ่นก็มื้อหาอาบน้ำอาบในเนาะ เพราะว่ามาแต่เวียกถ้าละอาบน้ำเนาะ ล้างแต่ละอย่างไว้เนาะพี่น้อง
บ่น่า
ทุกคนจัมโบ้ลงกันข้างหน้าเนาะพี่น้อง
ใจใหญ่ แต่ก็เดี๋ยวให้ดูก่อน
งานจุ่ม พี่น้องว่าสองสแลงมีแต่กินกับกิน มันยังออกให้งานก็ออกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันมาสิกินเป็นอย่างเดียวได้ บัดฮอดยามไปหา ฮอดยามออกท่งก็ออกท่ง ฮอดยามอยู่เฮือนก็อยู่แต่เฮือนเด้อพี่น้องเอ้ย
ເຂົ້າໃຈຢູ່ ເຂົ້າໃຈຢູ່ ມັນນະຄິດໄດ້ເລີຍ ດູຄັບ
ຈັກຢູ່ເພິ່ນພາກັນວ່າ
ລົມກັນດັງໆ ພີ່ນ້ອງທີມງານ
ວ່າເລື່ອງເລກ
ເວົ້າເລື່ອງຊື້ເລກສູ່ເພິ່ນນະພີ່ນ້ອງ ຄວາມຫວັງສູ່ເພິ່ນຊິຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ຊື້ແຕ່ເທື່ອກໍບໍ່ຖືກ.
ມື້ເລກຊິອອກບໍ່ໄດ້ຕຽມໄປນັບເງິນເດີແມ່ເດີ.
ຈຳໂບ້ວ່າຢອກເລີຍ ມື້ເລກຊິອອກກະເອົາເງິນລາງວັນທີ 1 ເດີເພິ່ນ ຊື້ມາແລ້ວກໍຖືກແມ່ກິນຄືເກົ່າ.
ຄືຊິຖືກນີ້ວ່າເອົາ.
ຈຸ່ມຈີນກັບບໍ່ໄດ້ຂັ້ນຕອນຫຍັງຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ເຮັດບໍ່ຍາກປານໃດ ທີ່ເຮົາລ້າງຜັກຫຍັງໄວ້. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນບົ້ງ ຜັກບົ້ງກັບຜັກຂົມແມ່ນຈັງ
ຜັກຂົມ
ຜັກຂົມ
ເນາະ ບໍ່ແມ່ນອັນດຽວກັນບໍ່ ຈຸ່ມມາແບບອັນນັ້ນນະ ຄົນລະຢ່າງບໍ່?
ແບບດຽວກັນ ແຕ່ຕ່າງແຕ່ວ່າເຮົາໃສ່ອັນນີ້ຊື່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝໍ້ດາດ ຈຸ່ມກັບໃສ່ແຈ່ວຈີນຊື່ໆ.
ບໍ່
ລ້າງເບິດບໍ່ ຫຼືປາດລົງໂລດແມ່ເຈົ້າ?
ໂຢ ກໍລ້າງແລ້ວກໍປາດ ເອີ ລ້າງ ປາດລົງແລ້ວກໍເຊີເອົາ
ເນາະ.
ມັນຈະງໍ ເຊີເອົາໂລດ ເອົາກະຕອນເດ້ເຊີເອົາ.
ແປັບໜຶ່ງ ເຮົາຊິເອົາເຊີຕົວນັ້ນຂຶ້ນກ່ອນ. ສະແຫຼເຊື່ອບໍ່? ອັນສະແຫຼເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເຊື່ອບໍ່? ສະແຫຼກິນຜັກບົ້ງນະ ກິນຕະກາມັນ ໃບມັນນະປິດອອກ ມາກິນຕະກາເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກບົ້ງນະ. ນີ້ ບົ້ງໄວ້ ໄວ້ນີ້ກ່ອນ ເຮົາຊິເສີຜັກນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ລ້າງກະຕໍ້ກ່ອນ. ໃສ່ກະຕໍ້ອັນນີ້ຄືເກົ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລ້າງສອງນ້ຳກໍໄດ້ເນາະ ຜັກມັນອັນນີ້ເນາະ.
ປິດແລ້ວກອກໜຶ່ງ.
ກອກທາງພຸ້ນນະ. ເຮົາປິດລະ ມີແຕ່ທາງໃນເຮົາທັນລະພຸ້ນ. ກະຕໍ້ມັນຫ່າງກັນ ມີທັງຜັກບົ້ງ ຜັກກາດຂາວ ຜັກກະຫຼ່ຳກໍມີພີ່ນ້ອງ ຜັກກະຫຼ່ຳຖ້າລະເອົາມາປາດ.
ເສັ້ນບໍ່ມີບໍ່ເສັ້ນ?
ເສັ້ນຫຼອດມີຢູ່ ເສັ້ນຫຼອດ.
ຮະ?
ມີແລ້ວເສັ້ນຫຼອດ.
ເຮົາຊື້ມາຢູ່ບໍ່?
ເຂົາບໍ່ຊື້ເສັ້ນອັນນັ້ນເນາະ ເສັ້ນດຳໆ ເສັ້ນສາຫຼ່າຍບໍ່ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ. ອັນນັ້ນແຫຼະເຂົາເຈົ້າຈຸ່ມໃສ່ກັບຈີນ.
ມັດ 10,000 ບໍ່ ຫຼື 5,000?
ຢູ່ມັດ 10 ກວ່າພັນ ບໍ່ຈັກ ຊື້ຕອນນັ້ນຍັງແພງ ອັນນີ້ມັດ 8,000 ເຮົາຊື້ຕອນເງິນເຮົາລະຂຶ້ນແຮງ.
ຖ້າລະອາບນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ ຢ່າຕື່ນໜ້າສະແຫຼເດີ. ນີ້ຄືຜັກທີ່ເຮົາລ້າງແລ້ວເນາະ ມີຜັກກະຫຼ່ຳ ຜັກກາດຂາວ ຜັກບົວລະພາ ຜັກບົ້ງ ເຫັດເຂັມ ແລ້ວກະຜັກຂົມພີ່ນ້ອງ ມີລູກຊີ້ນພ້ອມ ນີ້ ແລ້ວກະປີກເປັດເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມີລ່ອນພ້ອມເນາະ ສອງຖົງນີ້ກະເປັນແຈ່ວຈີນເນາະ ຫຼືວ່າແຈ່ວເສສວນພີ່ນ້ອງ
ແມ່
ກັບນ້ຳຈິ້ມ ພີ່ນ້ອງ ໄປ ຈຸເພິ່ນຕົ້ມອັນປີກໄກ່ໄວ້ກ່ອນ ປີກເປັດເດີພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າປີກໄກ່ ນີ້
ເປັນຫານສີ່ເນາະ ສອງສີ່
ຕົ້ມອັນນ້ຳນົວມັນຈັກໜ້ອຍເນາະ ແລ້ວກໍມາໃສ່ໝໍ້ນີ້
ມັນຈະເຫຼືອ
ເອົາຈອງຕັກໃສ່ຈອຍ
ບໍ່ ໝໍ້ນີ້ມັນຖ້າຫຼັກສຽບຕິ
ເອີ ຖ້າລະສຽບເດ ປັກໄຟ ປ້າ ສຽງຊິເພິ່ນລົມກັນນະພີ່ນ້ອງ
ເງິນ 80 ພັນ 80 ບາດ
ປີກເປັດເດີພີ່ນ້ອງ ນີ້ຕົ້ມເອົານ້ຳນົວມັນສາກ່ອນ ສາວຈອຍເພິ່ນເຮັດ ນີ້ເດີເຊຟ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມຈ້າ ບໍ່ຢ່າງກະເຊຟຜູ້ຊາຍກໍເປັນພໍ່ເຖົ້າອີຄິວ ຫຼືວ່າຈຳໂບ້ເນາະ.
ມີໝໍ້ດຽວ
ໝໍ້ນ້ອຍພີ່ນ້ອງ
ເອົາເຕົາມາຈຸ່ມກໍໄດ້ນະ ເອົາເຕົາມາຕັ້ງນີ້ ເອົາໝໍ້ກະແທງຂຶ້ນມາໄດ້ນະ ແບບນັ້ນກໍໄດ້ແລ້ວ. ເອົາມາ
ມີ
ບໍ່ ບໍ່ເອີຍ ໄປໂຈມເຕົາມາແດ່ ແລ້ວແນວມາຫ້ອງເຮັດໃສ່ໝໍ້ເຕົາໝໍ້ໜຶ່ງ ມາຈຸ່ມກັນ ເອົາເຕົານຳ ກະຊິກິນຢູ່ໝໍ້ເຕົາແລ້ວກັນບໍ່ທັນໃຈແລ້ວນີ້.
ເອົາກະໂຕກເດີ ບໍ່ກະໂຕກອັນນັ້ນມາ ເຄີຍຂອງນ້ອງຄີມ
ນ້ອງຄີມຫາອາບນ້ຳແລ້ວ ນ້ອງຄີມ
ຢູ່ນັ່ງຕື່ນມາ
ປ້າ ສຽງເພິ່ນລົມກັນ ເຂົ້າໃຈລົມແມ່ງສຽງດັງພີ່ນ້ອງ ປານຄົນຫູໜວກນະ ຈະເພິ່ນຮ້ອງໃສ່ກັນລົມ. ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ສອງໝໍ້ເດີ ໝໍ້ນັ້ນມັນນ້ອຍ ມັນບໍ່ພໍ ກໍເລີຍເອົາໝໍ້ກະທະກະແມ່ນມາພໍ ນ້ອງຄີມໂພດແລ້ວທາງນີ້ນະ ນະ ໂອ້ ໝໍ້ນີ້ໄວເນາະ ເຮົາໃສ່ເຕົາທາງນີ້ ປາ ເອີຍ ເອົາຜັກລົງໂລດເດີເພື່ອນີ້ ນີ້ເນາະ
ຄັກບໍ່
ໃສ່ລົງໄປ ເຊຟຈອຍ ຄົບທີມ
ຖ້ານັ່ງກໍຍັງບໍ່ແຫ້ງເລີຍນະ.
ເດ້ບໍ່ ຈັບຕັ່ງອັນນັ້ນມາ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້ານັ່ງເລີຍ.
ໂອ້ຍເຮີ້ຍ ເອີ້ນມາລະບອຍ ໂບະ ຈັບອັນນີ້ອອກເຮີ້ຍ ໄດ້ບໍ່
ບໍ່ ປິ່ນຝັ່ງພຸ້ນນັ້ນ ເອົາລູກຊີ້ນລົງເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ມີລູກຊີ້ນພ້ອມເນາະ.
ແມ່ເຕີບໍ່ກິນບໍ່
ບໍ່ເປີດກໍໄດ້.
ໝໍ້ນີ້ກໍພົດເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາຕຽມລຸຍເດີ.
ນ້ອງຄຣີມ ນ້ອງຕ່າຍ ອອລະໄທ. ບໍ່ແມ່ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນຕ່າຍ ອອລະໄທ. ແມ່ເຖົ້າອີຄິວ ພໍ່ເຖົ້າອີຄິວ.
ບໍ່ແມ່ນເຊຟເດີມື້ນີ້ເດີ.
ມື້ນີ້ບໍ່ເປັນເຊຟບໍ່ເຈົ້ານາຍບອຍ?
ມື້ນີ້ບໍ່ເປັນເຊຟ.
ບໍ່ເປັນເຊຟມື້ນີ້.
ບໍ່ເປັນເຊຟ. ມື້ນີ້ກິນມື້ນີ້.
ກິນເລີຍມື້ນີ້ນະ ມີເຊຟຫຼາຍຢູ່ມື້ນີ້.
ເຊຟຫຼາຍ ເຊຟຈອຍ.
ເຊຟຈອຍ. ອັນນີ້ເປັນແຈ່ວ
ໃສ່ກໍໄດ້ນະ.
ອັນນີ້ ອັນນີ້ ແຈ່ວນີ້ນະ.
ລະໜ້ອຍ. ບິນມາທາງພີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມານີ້. ເປັນດາ ເຫັດເຂັມນະ ໃສ່ທຳໄມ?
ເຫັດເຂັມໃສ່ກ່ອນ.
ໝໍ
ແມ່ຕາຍບໍ່ຖືກ.
ໝໍເຮົາຄືບໍ່ແຫ້ງຄືໝໍເຂົານະ.
ເຂົາແຮງກວ່າໝໍ.
ມາແລ້ວ ກັນເຮັດແລ້ວ ກັນຕົ້ມມາແລ້ວແຫຼະ. ໂອ້ຍ ກັນຂຽວມາກ່ອນແລ້ວ.
ເອົາບົກລົງນະ ໄປເສາະຜັກບົກ.
ເຈົ້າເສາະຜັກບົກບໍ່? ຂ້ອຍເສາະຜັກບົກເດ້.
ແລ້ວແຫຼະແມ່ຕົວເດ້.
ຕະກຽບໄວ້ຂ້ອຍນະ ຕະກຽບນະ.
ອັນນີ້ ເອົາຕະກຽບໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ຕະກຽບ ວ່າຕະກຽບໄດ້
ຕະກຽບ ຕະກຽບ.
ຄັນບໍ່ນົວໄປໃສ່ໃໝ່ເດີ ອັນນີ້ເດີ ໂຣດີຢູ່ພີ້ເດີ ເອີ ຂະໜໍຢູ່ພີ້ເດີ.
ແມ່ມາແມ່ ແມ່.
ເຈ້ປອກມາແມ່.
ຊິກິນນຳຢູ່ເຜັດ
ກັບສາວນາງເດ້.
ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ລຸຍເດີ.
ອີຫຼີກັບສາວນາງເດ້. ຕາຍ ເອົາມາໃໝ່ໃນບ່ວງຂີ້ຫຼາຍເດ້.
ອ້າວ ໄດ້ຄົບແລ້ວບໍ່ບ່ວງທາງນີ້ນະ? ທາງນີ້ນະຄົບເບິດແລ້ວບໍ່ບ່ວງນະ?
ຄົບເບິດແລ້ວ.
ອ້າວ ເຮັດພໍອີກດຽວ.
ແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ກິນໄດ້ມາ
ເອົາໄປລະແມ່ ຫຼອດນະ.
ສຽງຈອຍດັງໆ.
ນີ້ ກ໋ວຍຕຽວບັກໄຟເຮົາ.
ບອກເອົາໄປແມ່ຫຼອດນະ ບອກ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ. ວັນນີ້ໂພດນະ ໂພດແລ້ວ ໂພດແລ້ວ.
ໄອ້ຕາດກ່ອນ ຈ້ຳໜ້າໃໝ່ນີ້.
ເຜັດບໍ່ຕາ? ເຜັດບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ລ່າສຸດໝໍ້ນີ້ໄຟດັບ.
ນີ້ມັນເປື່ອຍ
ແຕ່ອີໂຕ ຟິວຂາດ ໝໍ້ໃສ່ໄຟແຫ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ດອກເບິ່ງເສັ້ນຢູ່ລຸ່ມເບິ່ງ.
ຟິວຂາດເລີຍເດີອ້າຍ.
ຟິວຂາດເລີຍເດີອ້າຍ.
ຟິວຕົວຕົ້ມຕໍ່ລົງມາຢູ່ລຸ່ມນີ້ໃສ່ບໍ່ໄດ້ດອກ ໄປເປີດເບິ່ງດູໄຟໃນເຮືອນໃສ່ໄດ້ບໍ່?
ຊື້ອັນເຈຍຈ້າ.
ທາງນັ້ນ
ຊື້ເຈຍ
ເອົາໄປເອົາບ່ວງ.
ທາງນັ້ນຟິວເຂົາຂາດ ທາງນີ້ເຮົາລຸຍຢ່າງດຽວ.
ທຳອິດຄືເອົາໃຫ້ຕົວຢູ່ບ່ວງ.
ຟິວບໍ່ຂາດເດ້ ທາງນີ້ລຸຍຕໍ່. ມາເດີ ມາເດີ.
ເອົາບ່ວງມາກົມຢູ່ຍັງບ່ວງ.
ມີ ມີ ໄດ້ກິນຫັ້ນຕົວໄປເຫັນບໍ່?
ເມື່ອກີ້ວ່າໄຟນີ້ນະ.
ເອົາຂຶ້ນເຕົາໄວ້ເທິງນີ້ເລີຍ ເປັນຫຍັງ?
ນີ້ໃສ່ຜັກລົງໄປ.
ເອົາແມ່ ເມື່ອກີ້ວ່າໄຟນີ້.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ ອີ່ຫຼີເນາະ.
ກິນໂລດນະ. ມາເດີ ມາເດີ.
ຂາດ.
ບໍ່ຂາດໄປຂາດ
ວ່າມັນກໍເຮັດກິນເລີຍ
ຕາຍ ອອລະໄທເດີ ບໍ່ຢາກເຫັນນະ ຢູ່ພີ້ເດີ.
ແຊບແຮງ.
ອັນນີ້ຜິວນີ້
มันสิบ่เกิดไฟ
ตายเอากระโต๊ะบวงออกให้บ๊อบขีบเอาทาน
ถามสร้างไพ่นะทางไพ่ลายท่าน
เอาออกก่อนดีกว่าครูสิถวยก็จะเอาได้ ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
บ่เป็นแม่หรอกแม่
ก็สิแป้งเนี่ย
ซื้อน้อยเหลือรายใบใหม่ ขายลงมายังหน่อยพวก
ตายออกในโทรศัพท์แล้วนะตาย
บ่เป็นยังบ่อะไรเนี่ยบ่
ตายลงมากับสายงาน
เดี๋ยวอย่างเราที่ตัวนี้แหละมันเกิดขึ้นเกิดไฟยังคืน
โอ้
แล้วใหญ่นั้นบ่เป็นยังบ่อะไร
มีโอกาสดู
ทางโพดทางนี่โพด
ว่างเด้ออย่าไปใส่ดีเด้อพื้นบ้าน
ชื่อตัวเฮงไปปันละแล้วเฮง
แบบอยากให้ไปแบบ
นี่แหละมันก็ปั๊มเอาได้บ่
ตัวผู้เฒ่าบาปเด้อ
พวกกงบ่โกอยู่เฮือนบ่มีเฮือนแล้วไผสิเบิ่งไผพื้นให้เจ้าต้องไปจ้างสร้างมาแต่ในเมืองมาเบิ่งโลด
จ้างกับจ้างสร้างกับคือเก่าและสิโทษนี่สิ
สิโดนในใส่อีกได้
บ่อยหรือว่าแป้งมือ
เป็นได้
ทางไฟ
เป็นได้
แน่ก็ดีแล้วหมอนบ่พ้นกับหมอ
เอาเนี่ยเว้ย
เดี๋ยวตัวมาเติม
เอ้า
ตัวนี้ด้วยค่ะ
หาแนวห้องแม่
ห้องอะไรเดี๋ยวจะเป็นให้เด็ก
ได้ชี้ได้
ใส่หมอตัวนี้มาดิแม่
ข้างในห้อง ข้างในห้องนะข้างกันเลย
เออแม่หมอเนาะหมอว่าแม่
หมอทั้งหลายคนสวยแหละหมอทุกคนน่ะ
หมอให้ขอข้าวขวด
งานนี้มีช่วย
พี่มาข่าวทางพี่ผุนมาข่าวทางอีจอยผุนเอาออกพักน่ะ
ด้วยจะบอกแก้วให้
เฮ็ดแล้วเรากินแน่เรากินบ่เป็น
กินเพียงเลยเฮ้ยนี่นะเด็ดพอเอาหมอตาย
ตัวนี้ครับรู้เรา
เด็ดพอ
แม่มาพี่ไอ้อะ
เอาละหมอ
เดี๋ยวบอกเอาไปตั้งข้างตั้งใส่จีน
หมอเลือด
นี่ดีนะน่าไม่น่าจะกินเหมือนเข้าไปสู่แหนนั่นน่ะ
เอ้าย่อขืนจ้า
ยังมีแต่สั่งไผ่ยาไหม
คือจะเก็ต
มาเด้อพี่น้อง
เพื่อนบ่อยากเก็ตบ่ได้
บ่ได้บ่แม่นแน่นที่รักมันเด้
สร้างไฟตะวันบ่สร้างไฟเนี่ยมืออื่นเห็นแล้วลงมา
อิเล็กทรอนิกส์เขียนใส่เพียง
เนี่ย ปั๊มได้จ้ะ
ปั๊มไปเบี้ย
มาเด้อพี่น้อง
ปั๊มแหลมใส่รีดโลดให้
กันกำลังเก็ต
สองวง วงที่สองอยู่พุทวงที่สอง
บ่นี่ครับแล้วผมคือหมออยู่ได้แล้วพี่น้องหมอทุกฝ่ายครับแล้ว
วงนั่นน่ะสี่
หมอไปผ่ามาให้ป้าเรื่องโคตรสด
ปั๊มยังไง
วงนี่น่ะหก
นี่มันก็ซุปแต่กินได้เนี่ย
อ๋อ
ก็เมาแล้ว
แม่นลิ้นแล้วมันแหละแหละ
เมา
เฮ็ดอันนี้เขาเจียเฮ็ดเบื่อเลย
อย่างพระลา
พ่อหมูโบยังขีบเกินน่าจะบางที
เขาเจียเฮ็ด
โบเดี๋ยวนี้เจ้าแห้งนี่จ้ะ
เออของเก่าด้วยกินด้วยป้าเมียแล้วมากินต่ออีเหี้ยเนี่ยกระดอกอะไรพักลงนะเบิดงานเลยว่ะ
เขากินอัดปากเราไปปากไว้ว่า
แกงเฮ็ดพอ
กินอย่างเดียว
ดีมาแซ่บแม่คู่จอยครับอันลูกไผ่ใต้เฮ็ดมื้อนี้
ลูกไฟตาย
แกงเฮ็ดพอ
ไว้เลยแล้วเฮ็ดกระมุกกระมุมอยู่ว่ะ
อ่ะทางนั้นเขามุกเขามุมผู้
กินน้ำอ่อนก็
หนักแม่
ติดมันเป็นเรื่องว่า
จบเลย
คอยกินในเด้อเจ้าน้อยมันลวกปากเด้อ
รู้อะไรหมอไฟหมอบุญมีเอาไม่มารู้เจ็ดแล้ว
เอาเส้น
งานแหน มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ บ่แม่นแหนตีน
หมอจะไปโต
เตาบ่เตาถ่านได้อันนี้นะ
โอ้ย ทุกคนมากินข้าวละ
อันนี้เตาถ่านแล้วมันจะ
บ่เอิ้น โทรมา บ่เอิ้น
จักบ่เอิ้นละ
พี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สแลดสิฝากไว้ส่ำนี้นะ ย่านมือกล้องกับย่างน้ำลายสิเหือแล้วมือกล้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย